สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ กับเรื่องของขีปนาวุธรุ่นใหม่ ของรัสเซียนะครับ ที่มีการรายงานข่าวกันว่า รัสเซียนั้น อาจจะใช้ในการที่จะยับยั้งศัตรู โดยที่พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์อีกต่อไป และพวกเขานั้นเตรียมที่จะจัดส่งไปประจำการในเบลารุสช่วงปลายปี 2568 นะครับ เพื่อที่จะใช้คานอำนาจ นาโต้นะครับ ขีปนาวุธรุ่นที่ว่านั้นเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับ จะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับ ได้ติดตามกันในทุกๆวัน วันนี้ผมไปยกเอารายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับ ที่มีการรายงานกันเอาไว้เนี่ยนะครับ โดยผู้สื่อข่าวนั้น มีการรายงานข่าวนะครับว่า รัสเซียได้มีการ ทดสอบขีปนาวุธรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นขีปนาวุธที่ หลายฝ่ายนั้นเนี่ยครับ กำลังจับตามอง ว่าเป็นขีปนาวุธที่รัสเซียนั้นอาจจะใช้แทนการใช้นิวเคลียร์ในอนาคตนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นสำนักข่าว RT รายงานข่าวนะครับ บอกว่า เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2567 มันเกิดเหตุการณ์ลูกไฟได้พุ่งผ่านท้องฟ้าเหนือแม่น้ำดนิเปอร์ แต่ว่ามันไม่ใช่ดาวตกและมันไม่ใช่โดรน มันตามมาด้วยเสียงระเบิด แล้วก็สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือว่าความแม่นยำ ที่มันฉีกทำลายฐานทัพ ยูสมาส ฐานทัพขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน ซึ่งนั่นคือเป็นภาพเหตุการณ์การโจมตี ที่มีการแพร่กระจายในไม่กี่ชั่วโมง และถูกนำมาวิเคราะห์โดยนักวิเคราะห์ Open Source และหน่วยข่าวกรอง จนกระทั่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ได้ออกมายืนยันให้โลกได้รู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่มีการเห็นกันนั้น มันคือ Oreshnik ขีปนาวุธแบบใหม่ของรัสเซียนะครับ นั่นคือคำเกริ่น ของสำนักข่าว RT ที่เขาเกริ่น กับรายงานฉบับนี้ เพื่อที่จะนำพาไปสู่ศักยภาพของ Oreshnik Oreshnik นั้นสามารถทำความเร็วได้เกิน 10 มัค ทนต่ออุณหภูมิการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้ถึง 4,000 องศาเซลเซียส และส่งมอบแรงจลน์ที่เทียบเท่ากับอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี ซึ่งก็บอกว่า Oreshnik ไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่มันแตกต่างออกไป ภายในเวลาไม่ถึง 1 ปี มันได้เปลี่ยนจากต้นแบบลับไปสู่การผลิตจำนวนมาก พร้อมแผนการประจำการล่วงหน้าในเบลารุสภายในสิ้นปี 2568 การปรากฏตัวของมัน เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นั้น เป็นการบ่งชี้ว่ารัสเซียกำลังเขียนกฎใหม่ของการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่ด้วยการยกระดับความขัดแย้งที่ละเมิดสนธิสัญญา แต่ด้วยบางสิ่งที่เงียบกว่าและละเอียดอ่อนกว่าและอาจจะตัดสินใจได้ไม่แพ้กัน แล้วขีปนาวุธ Oreshnik คืออะไรกันแน่ มันมาจากไหน มีขีดความสามารถอะไรกันบ้าง และมันจะเปลี่ยนแปลง เรื่องของสนามรบได้อย่างไร เรื่องนี้ปรากฏว่าสำนักข่าว RT ได้อธิบายเกี่ยวกับความก้าวหน้าล่าสุดของรัสเซียในอาวุธยุทธศาสตร์ที่ไม่ใช่นิวเคลียร์อย่าง Oreshnik ครับ เขาบอกว่าขีปนาวุธที่โจมตีฐานทัพยูสมาร์ทในเมืองดนิโปรเปตรอฟที่รู้จักกันในยูเครนว่าดนิโปรไม่ได้ทิ้งร่องรอยของพื้นที่ไม่เกรียมหรือแนวเขตที่ราบเรียบไว้แต่กลับกันนักวิเคราะห์ที่ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมสังเกตเห็นพื้นที่ได้รับผลกระทบแคบๆการพังทลายของโครงสร้าง ใต้ดินและความเสียหายบนพื้นผิวเกือบจะเหมือนการผ่าตัดไม่ใช่ขนาดของความเสียหายที่โดดเด่นแต่เป็นรูปร่างของมัน ลักษณะเฉพาะนี้บ่งชี้ถึงสิ่งใหม่ตามข้อมูลที่มีอยู่และการสังเกตของผู้เชี่ยวชาญ บอกว่า Oreshnik นั้นบรรทุกหัวรบแบบกลุ่มที่เจาะทะลุได้ซึ่งน่าจะประกอบไปด้วยหัวรบย่อยมีความหนาแน่นสูงหลายลูกการระเบิดจะเกิดขึ้นหลังจากที่หัวรบฝังตัวเข้าไปในเป้าหมายซึ่งเป็นการออกแบบที่มุ่งเพิ่มความเสียหายภายในโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่แข็งแรง ปูตินระบุว่าหัวรบของ Oreshnik สามารถทนต่ออุณหภูมิการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้สูงถึง 4,000 องศาเซลเซียส เพื่ออยู่รอดจากความร้อนดังกล่าวและยังคงเสถียรที่ความเร็วสุดท้ายหัวรบจะต้องถูกห่อหุ้มด้วยวัสดุคอมโพสิต ขั้นสูงซึ่งน่าจะอาศัยจากการพัฒนาล่าสุดในเซรามิกทนความร้อนและโครงสร้างคาร์บอนที่ใช้ในการ ยานร่อนความเร็วเหนือเสียงนะครับหรือว่าขีปนาวุธพวกไฮเปอร์โซนิก หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของระบบนี้คือความสามารถในการรักษาความเร็วเหนือเสียงนะครับในช่วงสุดท้ายของการบินเข้าสู่เป้าหมายซึ่งแตกต่างจากหัวรบขีปนาวุธทั่วไปที่จะชะลอตัวลงเมื่อลดระดับ Oreshnik มีรายงานว่ายังคงรักษาความเร็วที่เกิน 10 มัคอาจถึง 11 มัคแม้ในชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นสิ่งนี้ช่วยให้มันโจมตีด้วยพลังงานจลน์มหาศาลเพิ่มการเจาะทะลุและความร้ายแรงโดยไม่ต้องใช้ประจุระเบิดขนาดใหญ่ ที่ความเร็วระดับนั้นแม้หัวรบที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ก็กลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์การโจมตีด้วยความเร็วสูงที่เข้มข้นก็เพียงพอที่จะทำลายบังเกอร์บัญชาการสถานีเรดาร์หรือว่าไซโลขีปนาวุธ ประสิทธิภาพของอาวุธ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัศมีการระเบิดแต่ขึ้นอยู่กับการส่งมอบพลังงานสูงที่แม่นยำนั่นทำให้มันตรวจจับได้ยากขึ้นและสกัดกั้นได้ยากยิ่งขึ้น ในเชิงหลักการบอกว่า Oreshnik แสดงถึงประเภทใหม่ขีปนาวุธข้ามทวีปเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่ใช่นิวเคลียร์มันครอบครองพื้นที่ระหว่างระบบโจมตีระยะไกลแบบธรรมดาและขีปนาวุธข้ามทวีปนิวเคลียร์ด้วยพิสัยความเร็วและผลกระทบที่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงการคำนวณในสนามรบแต่ไม่ข้ามขีดจำกัดนิวเคลียร์ แม้ว่าระบบขีปนาวุธ Oreshnik จะเข้าสู่ความสนใจของสาธารณชนไปในปี 2567 แต่รากฐานทางเทคโนโลยีของมันต้องย้อนกลับไปหลายสิบปี บอกว่าสถาปัตยกรรม ปรัชญาการออกแบบและแม้แต่ชื่อของมันก็สืบทอดมาจากสถาบันเดียวกัน นั่นก็คือสถาบันเทคโนโลยีความร้อนมอสโกนะครับ นั่นก็คือ Moscow Institute Thermal Technology นะครับหรือว่า MITT นั้นก่อตั้งขึ้นในช่วงสงครามเย็น เพื่อที่จะใช้พัฒนาระบบขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งขั้นสูง ได้รับผิดชอบระบบยุทธศาสตร์เคลื่อนที่ที่ซับซ้อนที่สุดของรัสเซีย ซึ่งรวมถึงตัว Temp 2S นะครับหรือว่า Pioneer และต่อมาก็คือตระกูลโทโพขีปนาวุธข้ามทวีปเคลื่อนที่ลำดับแรกของรัสเซีย ธรรมเนียมการตั้งชื่อยังสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดในตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขีปนาวุธส่วนใหญ่ของ MITT ตั้งชื่อตามต้นไม้ นะครับ ซึ่งก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นก็คือมีโทโพโทโพเอ็มโอซิน่านะครับยาสหรือว่า ตัวซีด้าแล้วก็ระบบใหม่นะครับอย่าง Oreshnik นะครับซึ่งเข้ากันได้ดีกับธรรมเนียมนั้นทั้งในเชิงสัญลักษณ์และก็เชิงองค์กร นักวิเคราะห์เชื่อว่า Oreshnik อาจมีพื้นฐานมาจาก RS 26 Ruben นะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปเคลื่อนที่ด้วยการพัฒนาโดย MITT และก็ทดสอบตั้งแต่ปี 2011 ถึงปี 2015 RS 2S RS 26 นั้นเนี่ยครับเป็นรุ่นย่อส่วนของขีปนาวุธข้ามทวีปยาส ซึ่ง ออกแบบมาเพื่อโจมตีด้วยความแม่นยำสูงในระยะกลาง การพัฒนาถูกระงับ อย่างเงียบๆในช่วงกลางทศวรรษ 2010 นะครับ น่าจะเป็นการตอบสนองต่อข้อจำกัดของสนธิสัญญา INF หรือว่าห้ามขีปนาวุธภาคพื้นดินที่มีพิสัยทำการ 500 ถึง 5,500 กิโลเมตร สนธิสัญญาดังกล่าวไม่มีผลบังคับใช้แล้ว หลังจากที่สหรัฐถอนตัวอย่างเป็นทางการในปี 2019 นะครับ รัสเซียก็มีอิสระที่จะกลับมาพัฒนา อีกครั้งหนึ่งนะครับ การปรากฏตัวของ Oreshnik เพียง 5 ปีต่อมา บ่งชี้ว่ามีส่วนประกอบหลักของมัน ระบบขับเคลื่อนโมดูลการทำงาน เป้าหมายและโครงสร้างตัวถังเคลื่อนที่ก็ได้รับการพัฒนาไปพอสมควร สิ่งที่เริ่มต้นจากการโจมตีปฏิบัติการเพียงครั้งเดียว ได้พัฒนาไปสู่โครงการอาวุธเต็มรูปแบบในเดือนมิถุนายน ปี 2568 ระหว่างการประชุมกับผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการทหารชั้นนำของรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นประกาศว่าระบบขีปนาวุธ Oreshnik ได้เข้าสู่การผลิตจำนวนมากแล้ว โดยอาวุธนี้ได้พิสูจน์ตัวเองว่ามีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในสภาพการรบในเวลาอันสั้นมาก ความเร็วของการเปลี่ยนผ่านนี้จากการเปิดตัวในสนามรบไปสู่การผลิตจำนวนมาก เป็นสิ่งที่น่าสังเกตนะครับว่ามันบ่งชี้ว่าทั้งระบบขีปนาวุธและโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนได้พัฒนาอย่างเงียบๆอยู่เบื้องหลัง ซึ่งน่าจะต่อยอดจากการวิจัยก่อนหน้านี้ ที่ดำเนินการภายใต้โครงการ RS-26 16 ที่สำคัญยิ่งกว่านั่นก็คือการผลิตคือแผนการประจำการล่วงหน้าเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ระหว่างการรวมตัวกันในวันประกาศอิสรภาพที่กรุงมินสก์ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกผู้นำของเบลารุส ได้ยืนยันต่อสาธารณชนว่าหน่วย Oreshnik ชุดแรกจะประจำการในเบลารุสภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งทางด้านฝั่งของอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกนั้นบอกว่าเราได้ตกลงกับปูตินที่โวโกรกราสลูกาเชนโกบอกว่าตำแหน่งของ Oreshnik ชุดแรกจะอยู่ในเบลารุสคุณได้เห็นแล้วว่าระบบนี้ทำงานอย่างไรมันจะอยู่ที่นี่ก่อนสิ้นปีนี้ การเคลื่อนไหวนี้มีทั้งเหตุผลด้านโลจิสติกส์และน้ำหนักเชิงยุทธศาสตร์เบลารุสได้จัดหาโครงสร้างตัวถังเคลื่อนที่สำหรับระบบขีปนาวุธของรัสเซียมานานแล้วรวมถึงที่ใช้ใน Oreshnik การทำงานร่วมกันทางอุตสาหกรรมดังกล่าวทำให้ทางด้าน ฝั่งของ เบลารุสนั้นเป็นศูนย์กลางของการประจำการตามธรรมชาติแต่นี่เป็นมากกว่าความสะดวกทางเทคนิคด้วยพิสัยขั้นต่ำ800 กิโลเมตรและสูงสุดมีรายงานว่า 5,500 กิโลเมตร Oreshnik ที่ประจำการในกรุงมินสก์ประเทศเบลารุสจะครอบคลุมเกือบทั้งหมดของยุโรปกลางและยุโรปตะวันตกสำหรับรัสเซียมันแสดงถึงการป้องปรามล่วงหน้าที่ไม่ใช่นิวเคลียร์สำหรับนาโต้มันนำเสนอภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่รวดเร็วมีความแม่นยำและก็สกัดกั้นได้ยากแต่ยังคงต่ำกว่าขีดจำกัดของการตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์ ในทางปฏิบัติสิ่งนี้จะเกิดประตูสู่โครงสร้างบัญชาการร่วมกันรัสเซียกับเบลารุสที่เป็นไปได้สำหรับการปฏิบัติการเรื่องของขีปนาวุธนอกดินแดนรัสเซียซึ่งเป็นการพัฒนาที่จะทำให้การรวมตัวทางทหารระหว่างสองรัฐเป็นทางการมากขึ้น ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาคำว่าอาวุธเชิงยุทธศาสตร์มีความหมายเดียวกันกับอาวุธนิวเคลียร์เครื่องมือสุดท้ายที่เพื่อใช้ป้องปรามไม่ใช่เพื่อการใช้งาน Oreshnik นั้นกำลังจะเปลี่ยนสมการนั้นนะครับ ด้วยการรวมพิสัยข้ามทวีปความเร็วเหนือเสียงและความสามารถในการเจาะทะลุที่แม่นยำระบบนี้ได้นำเสนอระดับกำลังใหม่ระดับที่ต่ำกว่าขีดจำกัดนิวเคลียร์แต่สูงกว่าปืนใหญ่ระยะไกลทั่วไปหรือว่าขีปนาวุธร่อน แตกต่างจากหัวรบนิวเคลียร์หัวรบของ Oreshnik นั้นสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องเชิญชวนการประณามจากทั่วโลกหรือว่าเสี่ยงต่อการยกระดับที่ควบคุมไม่ได้แต่ศักยภาพในการทำลายล้างของมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเป้าหมายทางทหารที่แข็งแกร่งหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญทำให้มันเป็นเครื่องมือที่น่าเชื่อถือในการบีบบังคับเชิงยุทธศาสตร์นี่คือแก่นของสิ่งที่เรียกว่าหลักการป้องปรามที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ความสามารถในการบรรลุวัตถุประสงค์ในสนามรบหรือว่าทางการเมืองผ่านระบบธรรมดาขั้นสูงที่เลียนแบบผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ของอาวุธนิวเคลียร์โดยที่ไม่ข้ามเส้นในการควบคุมในกรอบการทำงานที่กำลังเกิดขึ้นนี้ Oreshnik ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธมันคือต้นแบบของตรรกะสงครามในอนาคตเร็วพอที่จะโจมตีก่อนการตรวจจับอยู่รอดได้พอที่จะหลบเลี่ยงการสกัดกั้นและทรงพลังพอที่จะกำหนดการตัดสินใจก่อนที่สงครามนั้นจะเริ่มต้นขึ้นเสียด้วยซ้ำ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่สำนักข่าว RT นั้นได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของขีปนาวุธใหม่นะครับที่ ทางด้านฝั่งของรัสเซียนั้นจะใช้ท้าชนกับนาโต หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับ ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกดสมัครสมาชิกนะครับ รายเดือนเดือนละ 100 บาท 300 บาท หรือว่า 600 บาทนะครับ หรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Thanks Super Chat ก็ได้นะครับ หรือท่านสามารถสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่จะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันครับ